สิสาเลยสิเฮ็ดจังได
ย้อมสีดำ
เท่าปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
มันขาวเด้ซะ
อุ้ยผู้สาวมักแบบนี้
ผู้สาวเบิ่งคลิปแล้วท่วงนะ
ช่วงว่า
เขาเม่นว่าสิเขาเม่นว่าแต่แม่นจะมีแต่หัวงูหัวขาวก็มีเขาว่า
ว่า <laughs> บ้านเจ้าคือจังได้ยินข่าวว่า อันเขื่อนแตกบ่
แม่น
ตกลงข่อยสงสัยหน่อยหนึ่งมันเขื่อนแตกหรือมันน้ำแตก
ว่า น้ำแตก
ขออนุญาตถามว่าเจ้าซื้อน้องหยังอีหล่ะ
ปลาดุกนา
แฝดกับน้องบ่
ฮะ
แฝดน้องหรือเขาแฝด
ปลาดุกนา
แม่น
น้องปลาดุกนาครับซื้อเพิ่นไปตาเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ขนาดเลย
MT
โอ้บุษบา MT อันนี้คือ
เวลาทักหาน้องเราน่ะ
อันนี้คือ
ทักหาน้องได้ครับผู้ใดที่แบบว่าอยากเป็นเคยเล่าก็ทักได้อยู่บ่ <laughs> ทุกคนครับ ตู้เพิ่นล่มครับ กระจกแตกเลยเพิ่นฮ้องว่าแว่นแตกเขี้ยมซะเมิดเบิ่ง ผมก็ได้แผลเลยนิดนึง นี่ครับ คือดีแท้ โอ้ย สบายครับเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาแวะตลาดได้กินหยังอีหล่ะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ หืม มากินน้ำแน่ เฮ้ยกินขนมกล้วยทอดมากินน้ำแน่ อู้สิแบ่งอีหลีบ่ อู้เฮาเล่นซื่อบักล่ะเฮาเล่นซื่อบ่เล่นซื่อ บ่กินดอกหยอกเล่นซื่อลูก หยอกเล่นซื่อแซ่บบ่ แฮบ <laughs> แฮบเพิ่นว่าแต่หยังเข้าบ่เอาบ่ไปขายบ่
เออ พอเป็นสีลูก
โอ้สิลูก
บ่ยอดนี่ มีลูกใหม่ <laughs> เกิดลูกขึ้นนี่นี่
สิให้ลูกเด้
อืมไปส่งให้เพิ่น
บ่ส่งไปใส่
ส่งให้เพิ่นเพิ่นเอาเมียอยู่ธรรมยอดนี่
โอ้เพิ่นเอาเมียอยู่พุ่น
อืม
ส่งให้เพิ่นกิน <laughs> เฮ็ดนาแล้วก็ยังเฮ็ดส่งสีให้เขากินอีก
เออ <laughs>
นี่นะครับความเป็นพ่อเป็นแม่ครับ
แม่นแล้ว
บ่ว่าแต่ลูกใหญ่ส่ำใดเฒ่าส่ำใดแต่ว่าให้ได้พ่อแม่ยังนี่ก็ต้องได้อาศัยพ่อแม่คือเก่าพ่อแม่ก็ต้องห่วงลูกคือเก่าเนาะ
อืม
คิดนำลูกนำเต้าครับ
แม่ซื้อเหล้าซื้อยานี่ให้เพิ่นนี่
เออซื้อยุกซื้อยาอีก
อืมอันลูกใส่มันซื้อ
<laughs> ว่าคิดนำลูกนำเต้าขนาดครับ <laughs> ตลาดทางหลังมันมีขายอยู่บ่ มีแนวว่างขายบางอย่างอยู่บ่
นี่จังหวัดเมืองแปะจังหวัด
โอ้ไปทางหลังไปอีกเนาะ ไปเลาะเบิ่งครับ ไปหาเลาะเบิ่ง จักหน่อยทางหลังตลาดเพิ่นว่าสิมีเครื่องของวางขายอยู่ เมืองสนามไชแขวงอัตตปือ ทั้งหน้าส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นข้าวของทั่วไปครับเป็น แฟบเป็นสบู่เป็นยาสระผม อันนี้ก็ขายน้ำหวานขายเครื่อง ขายผัก ข้างหลังนี่ก็จะมี คือกันครับคือกันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจะมีผักมีหญ้าอยู่ข้างหลังไปเบิ่งก่อน ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับ บรรยากาศแบบบ้านๆโอ้เห็นเขาย่างเขาทางพุ่นน่าจะมีหม่องขาย ผักขายหญ้า เลาะเล่นเลาะเที่ยวเลาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับแต่ผู้ใดที่อยากเบิ่งของเบิ่งผัก เบิ่งแนวม่วนๆเบิ่งผู้สาวงามๆก็ไปเบิ่งในช่องบ่าวแม็ก ก็ได้ครับ ก็คนละฟีลคนละบรรยากาศครับสำหรับช่องผมก็จะเป็นออกแนว การเดินทางแนววิถีชีวิตนิดนึงครับ เป็นหยังคือได้ปลาใหญ่แท้ ย่างไปน้ำจมไปน้ำปลาหยังนั่นเขาฮ้องปลากดบ่หรือปลาหยัง ปลากดใหญ่บ่ ปลาเคิ่งโอ้ปลาเคิ่งกับปลากำครับไปลาบไปก้อยพอดีเลยนะตัวแบบใหญ่เลยถือมาแต่ตลาดครับ นี่แล้วมาถ่ายคลิปลง YouTube นี่แล้วเจ้าก็สิได้เป็นนางเอกแล้วบัด
ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
ขอให้ทายหูขอให้แต่งหน้างามๆ
เฮ้ยงามแล้วงามแล้วนี่ครับ
เกิดกับเจนแล้วก็ขอให้แต่งหน้า
โอ้ยพอดีครับทุกๆคนครับผมถ่ายคลิปกะเห็นบ่ครับสังเกตมันสิมีผมขาวๆอยู่ทางข้างพอดีเลยมาพ้อเพิ่นสระหัวอยู่พอดีเลย
ขอให้แต่งหน้า
<laughs> สร้างเสริมสวยบอกว่าคอยแต่งหน้างามๆซะก่อนงามแล้วงามแล้วนี่ล่ะมัน
หน้าบ่ได้แต่ง
งามธรรมศาสตร์สุดยอดเลย
ธรรมชาติลงโต
บ่แห้งบ่มีแรงเดินเขาว่า
แย่งสู่ต่อ
<laughs> ว่า ว่าถ้าปากก็คือนั่นขึ้นเยอะเนาะคนเนาะ <laughs> จังแม่น คันผู้ชายแต่งคือผู้หญิงคือสิหล่อกันเนาะ
ผู้ชายบ่แต่งก็รอ
มันเป็นธรรมศาสตร์ของมันเนาะ ผู้หญิงคันบ่แต่งนี่ขี้ร้ายเลย
ขี้ร้ายเนาะ
กระลืดกระลาดอยู่
บ่เป็นตาเบิ่ง
ต้องแต่งจักหน่อยเนาะ ถ้าผู้หญิงตัดผมสั้นคือผู้ชายแฮ่งสิขี้ร้ายข้อยว่า สบายดีป๊าด
โดยสวัสดี
สาวสวยเมืองสนามไช
เจ้าของแบรนด์ดิ
บ่
เจ้าของแบรนด์
โดยจ้ะ
โอ้เจ้าของแบรนด์ตัวใด
เดี๋ยวอันนี้เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมฮองพื้น
ใสๆๆโอ้ขายเลยขายเลย
แล้วเสื้อบอกว่า เป็นปานอยู่น่ะ
บ่
แมน
เจ้านี่น่ะ
แมน
ว่ะเฮาบ่เห็นใด
เนียนวะ
ว่าได้การเลยของแท้ครับเจ้าของแบรนด์ครับมานี่เบิ่งสิขายให้เบิ่ง
ไอ มาแต่ไทยเหรอ
แม่น
เดี๋ยวเคยเห็นซ่องเราอ่ะ
เฮ็ดจังได เฮาท่าเฮาสิรออยู่บ่วะ
ทาแล้วก็แบบหน้าเนียนหน้าใสแบบปกปิดซ้ำว้าว
โอ้ ใส่คือจังน้องนี่บ่
โดย
ชื่อน้องหยังเจ้า
<laughs> สมุก
น้องมุกครับ
โดยแมน
ป๊อดเบิ่ง น้องเป็นนี่เด้เนาะ
เป็นปาน
เป็นปานพอดี
อยู่น่ะโดยแมน
รูปเจ้าบ่หั่น
แมน
ป๊อด
อันนี้ก่อนทาอันนี้หลังทา
หลังทาหายไปเลยเอาตุกน้อยตุกน้อย ตุกใหญ่กินบ่เบิดเอาตุกน้อยเฮ้ยแม่ค้านี่เนาะ มีหยังสิขายอีกอยู่บ่
มีขายอีกนอกจาก
มาขาย
สิขายมีครีมรองพื้นและกันนี่เลย cleansing เซตหน้าเพื่อแบบว่าหลังจากที่เราทารองพื้นนอนในนอนอยู่แล้วว่าคันล้างหน้าบ่สะอาดสิวขึ้น อันนี้ก็คือน้ำเซตหน้าจ้าแบบ cleansing เซตเครื่องสำอางแมน
น้ำเซ็ตหน้า น้ำอิหยังน้ำนม
แบบคล้ายๆคือแบบเป็น cleansing เซตเครื่องสำอางค่ะเด้ไอ
เป็นน้ำนมบ่
แมนเป็นน้ำนม
นมหยังนม
นมฮอกไกโด
บ่นึกว่านมข้น
<laughs> บ่แม่นนมคนบ่มี
<laughs> บ่
บ่มีเลย
เฮ็ดแอดแลดอยู่ติ <laughs> มีอีกบ่นี่สิขายอีกบ่นี่
เบิดแล้วบ่มีหยังขายมีแต่ขายตัวเอง
เบิดแล้ว <laughs> มาซื้อหยังอีหล่ะ หึ หึ ครีมไหนครีมหมุนน็อตรถน่ะบ่
ใช่ปะ
<laughs> ซื้อครีม ธรรมดาครับผู้สาวครับ
เออไหน
ผู้หญิงครับก็ต้องอยู่กับของสวยๆงามๆครับก็ซื้อครีมไปทาหม้องใดล่ะอีหล่ะ
080
<laughs> ขึ้นเขียงแล้วครับตอนนี้ กำลังสระหัว ย้อมผมดำครับ
ยอมแล้วก็มักซีปลาไว้ 15 นาที
ผมขาว บ่
แล้วจั่งค่อยสระ
จั่งค่อยสระโอเค50-60 พันก็ประมาณเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ
100บ่
ประมาณนั้นครับ ประมาณ100ครับ
เพราะว่าเงินมัน
นี่
เดือน
บ่าวนายมาจากอัน ตลาดเมื่อเช้านี่อัตตปือสิไป ทางเมืองโขงผ่านเมืองสนามไส้ ทางดีดี พ่ออันต้น ไม้สีแดงข้างทางเต็มเลย
ตาดีเมิด
ทางดีปึ๊ดเลย เหลือแต่ขี้ตะโลก บ่ไหวบ่ไหวว่าซั่นสาผมเนี่ยว่าซั่นโอ้ยเสริมสวยเกือบกับบ่ถอดได้ยังนี่
เราว่าบ่เป็นหยังหรอก
โอ้ เขาจะบ่มีผ้ามีหยังปกสมบ่หำเฮ็ดโกโลอยู่
โอ้ย เห็นแต่ว่าก็รู้สึกไปอยู่
โอ้ยมันจับ เมื่อคืนเราบ่อาบน้ำซาให้เราก็คักแน่เด้อ คืนเราบ่อาบน้ำเราข่าเมาเบียร์ เบียร์บ้านเจ้าถือรถนำเอานำเอา เท่าปานนั้นไปอยู่นี่
มันขาวเด้ซะ
อุ้ยผู้สาวมักแบบนี้
ผู้สาวเบิ่งคลิปแล้วท้วงนะ
ช่วงว่า
เขาเม่นว่าสิเขาเม่นว่าแต่แม่นจะมีแต่หัวงูหัวขาวก็มีเขาว่า
ว่า
เต็มเลยบ่าวนายว่าซั่นในหัวเจ้าว่าซั่นก็เลยยอมอะนะ
สากรว่าจังยอม
ยอมก่อน
ยอมแล้ว
ยอมแล้วแน่นี่
แม่น
คือรวดเร็วทันใจแท้
แป๊บเดียว
บ่ยอมยอมปะไว้
โอ้ บ้านเจ้าคือจังได้ยินข่าวว่า อันเขื่อนแตกบ่
แม่น
ตกลงข่อยสงสัยน้อยหนึ่งมันเขื่อนแตกหรือมันน้ำแตก
ว่า <laughs> น้ำแตก
แม่ค้าก็ได้
เขื่อนแตกน้ำก็เลยแตกน้ำโอ้ยทั้งน้ำทั้งเขื่อนแตกเขาใส่กัน
ท่วมเอาหยัง
เขาเฮ็ดใหม่แล้วบ่
แม่น
เขาแปลงเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนบ่
เขื่อน
บ่รู้เดะ บ่ได้ไปเบิ่ง
โอ้จ่าแต่ผมบ่ได้ไปไส ว่าจะถามทางจากนี้ไปน้ำตกเซปองไร่ในทางดีบ่
สิ เปลี่ยนเลย
ทางดีเบิดอ่ะ
ทางดีปึ๊ดคนละย่านแห้งค่ำนี่ คนเลยคิดเห็นแต่พวกมาหาขายกเป็ด มาเป็ดแม่เบิดว่าซั่นซื้อมาเลี้ยงมีแต่ตัวผู้อันละว่าทางดีเบิดว่าซั่น
แม่
ผัวได้จักคน
ผัวบ่ <laughs> ผัวผู้เดียว
บ่ผู้เดียวบ่เพิ่มบ่หยังบ่
มันบ่มีเพิ่ม
<laughs> อันนี้เปิด
ผัว
เด้หัวหยองๆแหงๆเด้
โอ้ย ยาวเถาะ
เอามาเป็นหุ่นไว้ฝึกยืดผมเด้
อีตนอันลูกออกมาเฮาสิเข้าหัวลูกเอาออกยาก
ไว้ฝึกยืดผม ปะให้มันดำ15นาทีครับเพิ่นว่าบัดนี้เดี๋ยวรอเบิ่ง15นาทีครับ
มันดำกับบ่ทง
เราลืมรีวิวก่อนที่เราจะย้อมเนาะ
เนาะ
เออว่าลืมไปว่ะแต่ว่ามันมีขาวหลายอยู่ดอกไปกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ได้ครับทุกคนครับมันขาวอีหลีขาวจนเขามาคอมเมนต์คือว่าโอ้ยว่าแต่มันมีแต่หัวงูเทิงหัวเจ้าว่าซั่น หัวงอกก็มีเขาว่า
โอ้ยโอ้หอนท้อง กินข้าวก็ติล่ะสวยๆจังกิน
เอ้า แม่นช่างคนใหม่หรือคนเก่า <laughs> มันคนใหม่หรือคนเก่า
มันใหม่
<laughs> หน้าตาคือเปลี่ยนไป เพิ่นไปเสริมสวยมาครับว่าหั้น ยอมเต็มที่เอามันส่วงไปเลย เพิ่นสิรับ แต่งหน้าทำผมรีดผมสระผมยืดผมจั่งซี้ย้อมสีผมจั่งซี้ครับแต่ว่าเล็บบ่ได้เฮ็ดครับ
หนุ่มขึ้นหลายเนาะ
ฮะ
<laughs> ไม่หนุ่มขึ้นหลายกว่า ขาดว่าขาดตน ได้แล้ว
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย รอขึ้นกว่าเก่า
เรียบร้อยอุ้ย เดี๋ยวๆๆเอาดีๆจากใจช่างหล่อขึ้นอยู่บ่
รอขึ้นกว่าเก่า
<laughs>
บัวหลายเติบ
กลัวหลายเติบอีหล่า อ้ายถามอย่างหนึ่งได้บ่
โดย
อ้ายหล่อบ่
รอรอ
<laughs> ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ
ไอโลแห้ง
ช่างก็ว่าหล่อน้อง น้องเพิ่นมาสระผมก็ว่าหล่อส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมก็ว่าผมหล่ออีหลีนั่นล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมมันงอกครับลืมรีวิวให้เบิ่งครับ
เนาะ
ลืมรีวิวให้เบิ่งทีแรกตอนผมที่มันขาวๆอยู่นะเต็มเลยเทิงๆบ่ปานใดดอกมันขาวพวกนี้เต็มเลย ก็เลยต้องได้สระเพิ่นให้อันนี้แม่ค้าก่อน
เอา
ให้ทิปอีก20เฮ้ให้อันนั้น 50 50เป็น70ครับให้เพิ่นยองหัวให้เพิ่นเฮ็ดเต็มที่เลยทั้งบีบทั้งคั้นทั้งดึงทั้งโยก
50 พัน ตีเพิ่น ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งแล้วเพิ่นยังตบให้อีก เจ้าเอาคักๆแล้วเด้อ เอาอยู่บ่อ้ายสระให้ปลาน้อย
โดย
ฮะเฮ้ย น้องปลาน้อย ไปครับบัดนี้เราไปนำหาบ่แม็กกันบัดนี้บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
เอ้ครับอาชีพ
มื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่
มาเดี๋ยวมีโอกาสสิได้มาดอก
เลยหันไปสิมีคนงามกว่า ในรัศมี100 เมตรนี่เฮางามกว่าบ่
งามที่สุด
งามที่สุดแล้ว ว่าอุบลตัวเป็นที่กันเขาให้ตัวเปลี่ยน อุ้ยตัวละเนาะ ผู้สาวผู้บ่าวใจหรือบ่าวหน่อย จักปี
31 ปี
มาครับทุกๆคนครับหลังจาก สระผม ย้อมผมเรียบร้อยครับรูปหล่อมาเรียบร้อยครับผมสิมาเฮ็ดเล็บบัดนี้ นี่โอ้มีแต่สีงามๆเลยก็เลยอยากเฮ็ดครับนี่เล็บไปเบิ่งไปถือน้ำยาย้อมผมมาดำเลย เฮ็ดอยู่บ่ เฮ็ดหยัง
เล็บ
<laughs> สาวเฮ็ดเล็บครับเสริมสวยเจ้าเฮ็ดรับเฮ็ดแต่เล็บบ่หรือแต่งหน้าแต่งตา
แต่งหน้านำ
ทำผม เฮ็ดได้หมดคุอย่างผมข้อยได้เฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้
บ่ ขออนุญาตถามว่าเจ้าชื่อน้องหยังอีหล่ะ
ใช่กัน
ปลาดุกนา
แต่เป็นน้องบ่
ฮะ
แต่น้องหรือเขาแฝด
ปลาดุกนา
แม่น
ว้าเป็นตาเอาไปต้มแท้ ปลาดุกนาว่าซั่นชื่อเพิ่นเป็นตาเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ขนาดเลย ไปปล่อยในสระเนาะ นี่ครับณร้านน้องเพิ่นก็สิอยู่ท้ายตลาดซ้ายมือครับถ้าเกิดหันหน้าเข้าตลาดก็อยู่ซอยซ้ายมือครับย่างเข้ามาครับท้ายตลาด
มีแต่ปีงกิน
ก็จะเห็น
คอยแหงสดหนักในที่
น้อง ปลาดุกนากับน้องบุษบานี่แหละครับอยู่นี่
เละสาม หน้าตา
มันยากเนาะอันนั้น
เฮ็ดได้แต่ว่าน้องเฮ็ดบ่เป็นมีแต่เพิ่นเฮ็ด
เป็นจั่งใดเล็บข้อย บ่
จะเฮ็ดหยังสันเป็น
น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังเป็นแหน่
ขายแต่เครื่อง
ครับผม
ขายยังอ่ะแนวกินนี่มันยัง
บ่แม็ก
ขายครีมครีมทาขาว
บ่ โอ้ครีมหน้าขาวเอาลองดูลองดูลองดูนี่บ่
แต่นี่ครีมขัดผิวนี่
ใส่โฆษณาเบิ่งดูข้อย
ครีมขัดผิวนี่ตอนนี้เป็นแบรนด์ของน้องเอง
เป็นแบรนด์ของน้องเอง
โดย
เป็นแบรนด์ของเจ้าเอง
โอ้
เนื้อนี่
สครับ
ครีมทาผิว
ดี
กาแฟ
แม่นแล้ว
ราคาเท่าใด
คัดแล้วผิวดำดีบ่
49,000 ทาแล้วผิวดำ <laughs> ผิวบ่ได้ใส บ่แม่นทาแล้วผิวก็ใส
49,000วันนี้เฮาคัดแล้วตัวใดทา
ครีมมีครีม
ครีมอีก
โดยขัดหน้าก็ได้
มันใช้เวลาจักชั่วโมง
หน้าข้อย
บ่ถึงชั่วโมง
จัดไป หน้าข้อยเป็นฝ้าอยู่
คัดแล้วเฮาก็ไปบูดินแดง
ขัดบ่ได้มื้อตอนนี้เพราะว่ายังสิไปตากแดด
บ่
ขัดได้แต่กลางคืน
นี่ๆสมมุติว่าผู้ใดอยากสั่งให้สั่งทางใด
เยอะนะเอาฝากแล้วส่องใหญ่ฝากแล้ว
สั่งได้ทาง Facebook
Facebook บ่
ได้เพจได้เพจ
บุษบา MT
บ่ บุษบา MC
MT
โอ้บุษบา MT อันนี้คือ
เวลาทักหาน้องเราน่ะ
อันนี้คือ
ทักหาน้องได้ครับผู้ใดที่แบบว่าอยากเป็นเคยเล่าก็ทักได้อยู่บ่
<laughs> ไม่เป็นเคยเล่าเด้อ
บ่ น้องเพิ่นขายครีมครับทักซื้อครีมครับซื้อไปให้ผู้สาวซื้อไปให้แฟนซื้อไปให้ลูกให้ผัวใช้ก็ได้
ได้ได้
เมืองน้อยๆแต่มีแต่ผู้สาวครับบ่าวนายบ่เมื่อแล้วข่อยบ่ฮอดดอกมื้อนี้เสพกองไล่กองหยังก็ได้มันตก
มาเที่ยวตลอด
<laughs> เอ้ยน้องบุษบา
ร้านเสริมสวยเฮ็ดเล็บสาผมขายครีม
ครับผม
เจ้าเบิ่งดิ
เอื้อยกับน้องเพิ่น
น้องบุษบาเบิ่งเล็บอ้ายเนี่ยมันเป็นตาเฮ็ดอยู่บ่
เป็นตาเฮ็ดเฮ็ดเลยบ่
ว่าเห็นบ่โอ้ย
เฮ็ดให้เฒ่าแก่ลงสีแน่นี่เรา
บ่
สเก็ตลงสี
มีลงสีใหญ่เลย แล้วโสด
เขา
สวยบ่
โสดลงสีใหญ่แล้วมาเที่ยวซิ
ลงสีไงบาบ่อยากไปเฮ็ดงานนำอ้ายบ่
เราหาคน
เฮ็ดงานหยัง
หึ แบกกระสอบอันนั้นเด้
ไปไป
กระสอบแกบเด้
เงินเดือนเท่าใด
<laughs> ซื้อม่วนม่วนครับบ่อ้ายให้กินข้าวฟรีอะบ่ให้เงินเดือนเดะ
ก็ฟรีตลอดชีวิต <chuckles>
ได้ไปอยู่บ่ สนใจอยู่บ่ผู้บ่าวไทยสนใจอยู่บ่
ไปไป บ่สนใจผู้บ่าวไทยย้านผู้บ่าวไทยตั๋ว
ยื้อ ตื้อเฮ้ย คนจริงใจก็หลายเดะ
แม่นบ่
เออ
หาก่อน
ต่อหน้านี่เด้
<chuckles>
<laughs> น้องบุษบาครับชื่อเพิ่นก็แปลว่าดอกไม้เป็นตาเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านเนาะเจ้าเนาะ
อืมบ๊ายบาย
เหลียวเช้าเหลียวแลงเนาะ
สดชื่นดี
สดชื่นดี น่ารักครับบ่คิดว่าสิมาพ้อสาวน่ารักขนาดนี้เมืองน้อยๆตลาดน้อยๆครับทางมาก็แบบทางดีเบิดเพิ่นว่าเพิ่นพากันเว้าทางดีเบิดเพิ่นว่า
ทางดีเบิด
มาพ้อเสย
มายามหน้าฝนนี่ทำใจ
บ่
ยามแล้งยังดี <chuckles>
โดนๆเข้าเมืองเทื่อหนึ่งติซั้นพวกเจ้าเนี่ย
แม่นบ่ค่อยได้ไป
บ่
โดยคันบ่มีเวียกก็บ่ได้ไป
ซะอยู่แต่นี่ บ่ไปไทยดู๋อยู่บ่
ไปไทยบ่ได้
บ่เคยได้ไปเลย
โดย
ไปเบิ่งเด้อลองไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิไป
ไปเลย
ต้องไปแหละ
เอ้ยต้องไปละเอ้ยต้องแสดงว่ามีแผนเด้อนี่ต้องไปละ
มี <chuckles> ต้องไปต้องไปไปตราด
ไปเลยไป ไปตราด เจ้าไปนำบ่กระบะว่างเด้
ไปขี่กระบะ
นั่งกระบะซะเว้ยคือดีแต่ว่าน้องบุษบา <laughs> บ่แล้วอ้ายพาข้ามไทยเลยได้
โดย เดี๋ยวพาเที่ยว ไปเก็บของก่อน
สาวลาวสิไปกับบ่าวไทยละเด้อบัดนี้เด้อ
ไปไส
ฮะไปไทย
ฮะ
ไปไทย
ไปไทย
แม่น
เพิ่นมีเอกสารหยังบ่
ไปแต่ตัวเลยคนเถื่อน
ข้อยสิพับใส่กระเป๋าไปดอก
หือ
โดย
ทุกๆคนครับ ตู้เพิ่นล่มครับ กระจกแตกเลยเพิ่นฮ้องว่าแว่นแตกครีมสะหมดเบิ่ง ผมก็ได้แผลเลยนิดหนึ่ง
บ่เจ็บแล้ววะ
เฮ้ย นี่
อันนี้อย่าบอกว่าเซ็งแน่นี่
อย่ามาเสงเลยมาสั่งตรงจากไทยเลย นี่ครับ คือดีแท้ โอ้ย แล่นรับตู้ให้เพิ่นครับว่าหั้นนี่
แล่นรับตู้
เก็บไหมล่ะ แตกครับ ครีมงามเพิ่นแตกหมด นี่แหละครับ ความลำบากของสาวลาวมาแม่น้องปลาดุกนา มาเก็บมาเมี้ยนซอยกันแม่
ได้แล้ววันนี้ จักพัน
50,000
เอาคือถือ
50,000
ชื่อบอก
โดยบ่เสียใจ
เออ อย่างน้อยอ้ายก็สิคิดฮอดเจ้าเด้อแขนอ้าย
โดย ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
<laughs> ไปบ๊ายบาย ไปแล้ว
มีโอกาสมาหลิ้นอีก
ไปน้องปลาดุกนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สาวน้อยทั้งสองครับ